สวัสดีครับพี่นุ้ยครับ
สวัสดีค่ะ
พี่นุ้ยแนะนำตัวให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบหน่อยครับ
ค่ะ พี่นุ้ยอนัญญาทองปอนะคะ
ครับพี่นุ้ยนี่เป็นคนที่ไหนเนี่ย
ค่ะ เอ่อเป็นคนที่จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ
บุรีรัมย์
ค่ะ
นะครับ เป็นคนอีสาน
ใช่ค่ะ
แล้วได้ข่าวว่ามีปัญหาเรื่องสุขภาพนี่เรื่องอะไรครับ
ค่ะ เอ่อคือพี่นุ้ยจะมีปัญหาเกี่ยวกับอ่าประจำเดือนมาไม่ปกติค่ะ
อืมเอาทุกคนก็เป็นกันนี่ครับ ผู้หญิงทุกคน
ผู้หญิงเป็นกันเป็นกันเยอะค่ะ
ครับ แล้วของคุณพี่นี่มันร้ายแรงเหรอครับผม
คือของพี่นุ้ยอะคือค่อนข้างที่จะ นานนะคะ คือประจำเดือนมาครั้งหกเดือนครั้งอะค่ะ
ฮะ
หกเดือนหรือว่าสามเดือนครั้งนานค่ะ
เป็นอย่างนี้มาตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
ก็คือตั้งแต่สมัยมัธยม
แล้วมันมันมีปัญหาอะไรครับ เวลาประจำเดือนมาไม่ปกติแล้วเนี่ย
ก็ ประจำเดือนมามันปกตินะคะ พี่นุ้ยก็จะมีปัญหาในส่วนของเรื่องของผิวพรรณ
ผิวพรรณ
นะคะผิวผิวมันจะแห้งไม่มีน้ำไม่นวลค่ะแล้วก็จะมีส่วนของอารมณ์
อืม
อารมณ์จะฉุนเฉียวง่ายหงุดหงิด
อารมณ์ ครับ หน้าตาเป็นยังไงครับ ช่วงวัยรุ่นด้วยช่วงนั้น
ก็คือหน้าตามันจะ ไม่ไม่ผุดผ่องอ่าไม่ไม่มีน้ำมีนวล
อืม
อ่า
แล้วสิวมีไหมเนี่ย
สิวก็มีค่ะสิวเยอะมาก
แล้ว
เยอะเต็มหน้าเลยค่ะสิว
ระยะเวลาที่ประจำเดือนไม่มาเนี่ยสามเดือนหรือหกเดือนเนี่ย คุณพี่กังวลอะไรไหม
ก็คือค่อนข้างกังวลเกี่ยวกับว่าคือเรากลัวเป็นมะเร็ง ค่ะ
อ๋อครับ
มะเร็งปากมดลูกบ้างหรือว่าเป็นซีสต์บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมแล้วไม่เคยคิดเหรอครับว่าเอ๊ะประจำเดือนไม่มาขนาดนี้จะท้องหรือเปล่า
อ่าคิดคิดคิดว่าไม่ไม่ท้องนะคะเพราะว่าพี่นุ้ยไม่มีพฤติกรรมเสี่ยง
อ๋อคือช่วงนั้นไม่มีแฟน
ค่ะ
อ๋อก็เลย
ไม่มีพฤติกรรมเสี่ยง
ก็เลยตัดปัญหาอันนี้ออกไป
ใช่ใช่
น่าจะเป็นเรื่องซีสต์มารงมะเร็งใช่ไหมครับที่กังวลมาก
ซีสต์ ใช่ ใช่ค่ะ
เพราะกังวลแล้วทำยังไงครับไปหาหมอมั้งไหม
ก็ไปตรวจเช็คกับคุณคุณหมอที่โรงพยาบาลค่ะ
ครับ
คุณหมอก็ แจ้งว่าไม่ไม่ไม่ได้เป็นอะไรคือผลปกติไม่มีซีสต์ค่ะไม่มีเนื้องอก
ครับ
ค่ะ
แล้วดูแลตัวเองยังไงต่อครับจากนั้น
ก็หลังจากนั้นก็คือมีคนแนะนำค่ะ
ครับ
ให้ให้ทานสมุนไพรตัวหนึ่ง
อืม
ค่ะ
คือ kaotong nakaland นี่แหละใช่ไหมครับ
ใช่ ค่ะ
แล้วเขามาแนะนำว่ายังไงบ้างครับ
เขาบอกว่าคือตัวเนี้ยถ้าถ้าเราเป็นผู้หญิงอะที่เกี่ยวกับพวกเลือดลมที่ไม่ไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยให้ลองทานตัวนี้ดูมันจะช่วยช่วยได้
ครับ อืมเชื่อไหม
ค่ะ ตอนแรกก็ก็ยังยังไม่ยังไม่เชื่อค่ะ
<laughs> ครับ
ก็ก็เลยอ่ะก็ไหนๆก็เพื่อนแนะนำแล้วก็ลองดูค่ะ
ครับ อืมไม่กลัวเหรอครับช่วงแรก
ไม่ไม่ค่ะเพราะว่าถ้าเป็นสมุนไพรจะไม่ไม่ค่อยไม่กลัวไม่กลัว side effect ไม่กลัวผลข้างเคียงอยู่แล้วค่ะ
หลังจากที่รู้จักกับ kaotong nakaland นะเพื่อนมาแนะนำเนี่ยดื่มตอนแรกๆแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
ตอนแรกๆก็ยังยังไม่เห็นผลอะไรนะคะแต่พอทานไปได้สักสักอาทิตย์หนึ่ง
ครับ ครับ
เริ่มสังเกตตัวเองว่า เอ๊ะประจำเดือนเราเริ่มเริ่มมาเริ่มมีเริ่มเริ่มมีเลือด
เอามันมาเลยเหรอครับ อืม
ค่ะเราก็ก็ยังสงสัยอยู่เอ๊ะมันใช่ประจำเดือนหรือเปล่าเนี่ยค่ะ
อืม
ตอนแรกๆที่ที่มาคือเลือดจะดำมากเป็นลิ่มเป็นถ้าผู้หญิงที่ที่เป็นประจำเดือนคือถ้าสังเกตตัวเองคือมันจะเป็นลิ่มเลือด
อ๋อ ครับ หลังจากนั้นล่ะครับ ดื่มมาเรื่อย
อ่าก็ดื่มมาเรื่อยๆก็คือหลังจากนั้นก็คือประจำเดือนของพี่นุ้ยก็คือมาปกติ
ๆ ปกติคือทุกเดือน
ทุกเดือนค่ะทุกเดือน
จนถึงวันนี้
จนถึงปัจจุบัน
ฝากอะไรถึงคุณผู้ชมที่มีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพคล้ายๆกับคุณพี่นุ้ยครับ
อยากจะฝากให้ ลองลองทานตัว kaotong nakaland ดูนะคะ ยังไม่ต้องเชื่อก็ได้ค่ะแต่ว่า ลองทานดูว่ามันมันเห็นผลยังไงนะคะโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยก็ตอนแรกไม่เชื่อเหมือนกันนะคะแต่ว่าก็ก็ได้ได้ลองทานดูนะคะคือร่างกายของคนเราอาจจะไม่เหมือนกันบางคนอาจจะร่างกายตอบสนองที่หนึ่งอาทิตย์หรือหนึ่งเดือนก็อยากให้ใจเย็นๆนิดนึงนะคะแล้วก็ให้ให้ให้ลองตัวผลิตภัณฑ์ตัวนี้เพราะว่าเป็นสมุนไพรแล้วก็จะไม่มีผลข้างเคียงกับร่างกาย
ครับ อืม
นะคะอยากจะฝากทุกคนผู้หญิงทุกคนที่มีปัญหาเหมือนเหมือนกับพี่นุ้ยนะคะเหมือนกับนุ้ยเองนะคะให้ลองลองทานดู
อืม วันนี้ขอบคุณคุณพี่นุ้ยมากครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
มหัศจรรย์แห่งภูมิคุ้มกัน ด้วยเครื่องดื่มสมุนไพร kaotong nakaland สมุนไพรสกัดเข้มข้นจนหยดสุดท้าย โปรโมชั่นสุดคุ้มสำหรับผู้ที่ชมอยู่ในขณะนี้เท่านั้น สั่งซื้อเครื่องดื่มสมุนไพร kaotong nakaland ได้ในราคาพิเศษ สาม ขวดจากปกติราคา สามพันหกร้อย บาท เราขายเพียง สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น ถูกกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว โทรสั่งตอนนี้ฟรีค่าจัดส่งทั่วประเทศ โปรดระวังของลอกเลียนแบบของแท้ต้องตราพญานาคคู่เท่านั้น โทรสั่งเบอร์นี้ได้ kaotong nakaland ของแท้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์